สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินครูน้ำจากเพจกว่าจะได้ใบประกอบวิชาชีพครูนะคะ วันนี้จะมาแนะนำคอร์สติวใบประกอบวิชาชีพครูนะคะสำหรับคุณครูที่กำลังจะเตรียมตัวสอบใบประกอบวิชาชีพครูตอนปี 2566 นั่นเองนะคะ เพจกว่าจะได้ใบประกอบวิชาชีพครูเนาะได้แปะลิงก์เพจไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เพจนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะ ลงนะคะเนื้อหาทั้ง ลงข้อสอบทั้งติวสอบเข้าเรียนป.บัณฑิตวิชาชีพครู แล้วก็ลงเนื้อหาที่เตรียมตัวสอบใบประกอบวิชาชีพครูนะคะ สามารถกดติดตามเพจไว้ได้เลยนะคะ จะทยอยลงเรื่อยๆ ก็ที่ลงไปแล้วก็จะมีการบริหารจัดการชั้นเรียนนะคะ จะใช้ที่ทั้งติวป.บัณฑิตนะคะ เพราะว่าในตอนที่สอบสัมภาษณ์นะคะ อาจารย์เขาชอบถามเกี่ยวกับการบทบาทของครูในศตวรรษที่ 21 เนาะ แล้วก็ข้อสอบจริงใบประกอบวิชาชีพครูเนี่ยออกด้วยนะคะ เกี่ยวกับการจัดการชั้นเรียนเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ค่ะ ต่อไปก็จะลงเกี่ยวกับข้อสอบ ข้อสอบนี้เป็นข้อสอบจริง แล้วก็ข้อสอบเสมือนจริงนะคะ วิเคราะห์มาจากข้อสอบจริงที่สอบไปเมื่อตอนเดือน กุมภาพันธ์ 2564 ตอนเดือนกุมภาพันธ์ 2565 แล้วก็เดือนธันวาคม 2565 เราผ่านการสอบใบประกอบมาแล้วทั้งหมด 3 ครั้ง ข้อสอบจริงก็จะมี 3 รอบนะคะ ในกลุ่มได้ มีการติวข้อสอบจริง พร้อมมีเฉลยละเอียดสำหรับคนที่ไม่ชอบติวเนี่ยก็สามารถโหลดเอกสารไปศึกษาอ่านทบทวนเพิ่มเติมเองได้เลย โดยไม่ต้องรอติวนะคะ นี่ก็จะเป็นรีวิวความสำเร็จของสมาชิกนะคะ ในกลุ่มเนี่ยก็จะมีเอกสารให้โหลดก็คือจะเป็นเนื้อหาให้สมาชิกโหลดไปอ่านก่อน จากนั้นก็จะมีข้อสอบพร้อมเฉลยให้สมาชิกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นล่าสุดก็จะได้จัดทำเป็นไฟล์นะคะ ในกลุ่มจะไม่ลงเป็นหนังสือ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในการสอบใบประกอบวิชาชีพครูเนี่ย จะเนื้อหาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะไม่หยุดนิ่งอะค่ะ ก็คือจะลงเรื่อยๆ ทีนี้ไม่สามารถทำเป็นเล่มเดียวได้ หรือว่าเป็นเล่มได้ แล้วก็เนื้อหาค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะลงเป็นเอกสารไฟล์ PDF ให้คุณครูไปโหลดได้เลย อีกอย่างนึงสำหรับใครที่ไม่อยากที่จะปริ้นก็สามารถอ่านใน แท็บเล็ตหรืออ่านใน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ เพราะจะได้ลดในค่าใช้จ่ายในการที่ต้องปริ้นออกมานั่นเองนะคะนี่สำหรับคนที่สะดวกด้วยเนาะไม่ต้องรอรับเอกสารหนังสืออะไรก็สามารถที่จะโหลดแล้วก็ อ่านได้เลยนะคะ นอกจากนี้ก็จะลงเป็นข้อสอบ ให้คุณครูได้แชร์เก็บไว้อ่านนี่จะเป็นข้อสอบจากข้อสอบจริงนะคะ มีสรุปเนื้อหาต่างๆ คุณครูสามารถไปกดติดตามเพจไว้ได้เลย อันนี้คือเพจก่อนนะคะ ทีนี้มาดูกลุ่มติวนะคะ กลุ่มติวจะมี2กลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็นเฉพาะ ไฟล์อย่างเดียวก็คือจะเป็น150 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่มสำหรับไฟล์อย่างเดียวก็คือเป็นกลุ่ม VIP 150 บาทนี่จะค่อนข้างที่จะฮิตเหมือนกันก็สมาชิกตั้งเกือบ 6,000 กว่า6,100 กว่าคนนะคะอันนี้ก็จะลงเอกสารให้คุณครูนะคะทุกกลุ่มจะฟรีเข้ากลุ่มครูผู้ช่วยด้วยเนาะ นี่ก็จะทยอยลงเอกสารให้คุณครูนี่จะเป็นไฟล์อย่างเดียวมีคลิปติวบ้างคลิปวิดีโอติวบ้างนะคะต่อไปคอร์สติวสอบใบประกอบวิชาชีพครู 2566 นะคะนี่จะเป็น 259 บาทตลอดชีพตอนนี้ติวข้อสอบครบหมดแล้วนะคะก็จะทยอยลงเนื้อหาทีนี้สำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักแชทเพจมาได้เลยนะคะเวลาใช้งานกลุ่มก็คุณครูกดที่ปุ่มแนะนำได้เลยนะคะเอกสารทุกอย่างจะลงไว้ตรงนี้หมดแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะเยอะมากเพราะฉะนั้นคุณมีเวลาได้ศึกษาเพิ่มเติมเยอะแยะแน่นอน <laughs> มีอะไรบ้างในกลุ่มสมาชิกทักเพจมาละ บ้างมาดูนะคะ สำหรับพูดรวมๆเผื่อใครที่ใช้งานกลุ่มด้วยนะคะเพราะว่าหลายคนอาจจะหาเอกสารไม่เจอทีนี้ step ในการที่จะเตรียมตัวสอบใบประกอบวิชาชีพครูเนี่ยได้วาง step ไว้แบบนี้นะคะ เริ่มจากอะไรเอ่ย step แรกสุดเลยนะคะเริ่มเข้ามาในกลุ่มปุ๊บคุณครูต้องไปกดหมายเลขที่ 1.8 ก่อนนะคะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวต้องไปกด เดี๋ยวดู ข้อสอบจริง 100% ปในวิชาชีพครูกุมภาพันธ์ 2565 อันนี้จะรวมตอนปี 64 ไว้แล้วด้วยเพราะว่าตอนปี 64 เนี่ยข้อสอบมีได้ไม่กี่ข้อเพราะยาวมากโจทย์จำออกมาได้ไม่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ไปกดหมายเลขที่ 1.7 ก่อนนะคะแล้วก็จะมีคลิปติวเนาะมีคลิปวิดีโอติวก็ติวตรงส่วนนี้ให้จบก่อนนี่คือ ทุกครั้งเวลาเตรียมตัวสอบใบประกอบจะต้องดูข้อสอบจริงก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันไม่ได้คือเราเรียนกันมาอยู่แล้วใช่ไหมสองปีเนี่ยที่เรียนปบัณฑิตแล้วก็เรียนศึกษาศาสตร์เนี่ยเนื้อหาเชื่อว่าหลายคนผ่านมาบ้างแล้วเนี่ย แต่ว่าข้อสอบเนี่ยจะออกแนวไหนเราต้องดูก่อนว่าออกประมาณไหนเราจะได้อ่านเนื้อหาที่ถูกนะคะ ก็ให้ไปดูข้อสอบจริงตอนเดือนกุมภาพันธ์65ก่อนนะคะเอกสารก็เกือบ100หน้านะคะ100กว่าหน้าเนาะมีเฉลยละเอียดให้ด้วยข้อสอบวิเคราะห์ข้อสอบให้เรียบร้อยแล้วสร้างจากข้อสอบจริง 100% นะคะจากผู้เข้าสอบต่อไป หลังจากนั้นก็ดูที่เป็นอัตนัยด้วยเนาะพอปี65เสร็จแล้วก็มาดูตอนล่าสุดแบบล่าสุดสดๆเลยก็คือตอนเดือนธันวาคม 2565 ซึ่งตอนนี้เนี่ยติวข้อสอบครบทุกข้อแล้วนะคะ ครบทุกข้อแล้วก็จะเป็นเล่มข้อสอบจริง 100% ของตอนปี 2565 เดือนธันวาคมนะคะก็มีเสริมข้อมูลเกี่ยวกับ Big Data Blockchain แล้วก็บทบาทครูในศตวรรษที่ 21 ให้คุณครูได้ไปอ่านศึกษาเพิ่มเติมด้วยเพราะข้อสอบออกแนวนี้อาจจะไม่ออกนิยามตรงๆแต่ว่า สามารถใช้เป็นแนวทางในการไปตัด choice ได้นะคะ เพราะว่า Blockchain Big Data เนี่ยออกทั้งใน วิชาชีพครู แล้วก็วิชาเทคโนโลยีดิจิทัลด้วย เพราะฉะนั้นทำเอกสารสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อสอบจริงมีทั้งหมดเกือบ 200 ข้อ เอกสารประมาณ 200 กว่าหน้านะคะ อันนี้เฉพาะข้อสอบจริงนะ ไม่รวมแนวข้อสอบแต่ละบท ไม่รวมข้อสอบเสมือนจริงอีก 100 ข้อ ข้อสอบจริง 200 กว่า รวมกับข้อสอบเสมือนจริงอีก 100 กว่า พอทำข้อสอบตรงนี้เสร็จปุ๊บให้คุณครูไปดูตรงข้อสอบเสมือนจริง จะเป็น Google Form ให้คุณครูได้ลองทำดูก่อน แล้วก็มีคลิปวิดีโออธิบายด้วยนะคะ ตรงส่วนนี้อาจจะได้ 300 ข้อแล้วตอนนี้ พอ ทำข้อสอบครบปุ๊บ ก็ไปอ่านเนื้อหาแต่ละบท ตอนนี้นะคะก็ลงจิตวิทยาไปแล้ว วัดประเมินผล อันนี้เป็นไฟล์เอกสารเนาะ วิจัยประกันนะคะ ศาสตร์การสอน โอ้ยกดผิด ศาสตร์การสอนแป๊บนึง โอเค <coughs> ลงเนื้อหาครบหมดแล้วนะคะ ทีนี้ เผื่อบางคนที่อ่านเองยังงงๆอยู่อยากติวเนื้อหาเพิ่ม ก็จะลงไว้แล้ว ตอนนี้เริ่มลงทยอยลงบทจิตวิทยาสำหรับครูนะคะ คาดว่าจะทำให้เสร็จก่อนปิดเทอมนี้นะคะ พอเปิดเทอม คุณครูจะได้เตรียมตัวในการอ่านเนาะ ตอนนี้ลงบทจิตวิทยาก่อน แล้วก็จะทยอยบทอื่นมาตามลำดับ ซึ่งค่อนข้างที่จะหลายคลิปเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละเล่มแต่ละบทเนี่ยหลายหน้ามากนะคะ นอกจากเป็นเนื้อหาแล้วแต่ละบทเนี่ยก็จะมีข้อสอบให้ฝึกทำด้วย เพราะฉะนั้นเสริมความแม่นในแต่ละบท ไปด้วยนั่นเองนะคะ นี่คือคอร์สติวสอบใบประกอบวิชาชีพครู 2566 แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอแต่ละบทให้ ทีนี้มาดูวิชาอื่นบ้าง เผื่อปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าสอบวิชาชีพครูอย่างเดียวใช่ไหม แต่อยากให้อ่านทุกวิชาเผื่อไปด้วย เขาจะไม่แยกสอบแต่ละวิชา แต่อาจจะปนในวิชาชีพครูนะคะ เพราะฉะนั้นให้อ่านวิชาภาษาอังกฤษ วิชาดิจิทัล แล้วก็ภาษาไทยเนาะ ทีนี้ในกลุ่มก็มีได้ลงเอกสารสรุปแต่ละวิชาให้ไว้ให้แล้วนะคะ ภาษาไทยก็มี ข้อสอบจริงก็มีนะคะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารมีทั้งชีตสรุปนะคะ มีข้อสอบออนไลน์เสมือนจริง มีข้อสอบจริงตอนปีที่แล้วให้ด้วยนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็วิชาเทคโนโลยีดิจิทัลปีที่แล้วเนี่ยออกตรงๆเลยแบบเป๊ะๆเลยนะคะ ก็คือที่เป็น Creative Commons เนาะในเอกสารเลย แล้วก็มีไฟล์ข้อสอบจริงให้นะคะ วิชาดิจิทัลเนี่ยจำเป็นต้องอ่าน เพราะว่านอกจากออกในวิชาดิจิทัลแล้วเนี่ยจะออกในวิชาชีพครูด้วยนะคะ มีเอาความรู้เกี่ยวกับพวกการสอนออนไลน์แอปพลิเคชัน พวกการประชุมออนไลน์ หรือว่า เทคโนโลยีนะคะ อุบัติใหม่เนี่ยมาออกในวิชาชีพครูด้วย เพราะฉะนั้นต้องอ่านเน้นเลยเนาะ มีวิชาดิจิทัลทั้งข้อสอบ ข้อสอบเสมือนจริง แล้วก็ข้อสอบจริงแต่ละปีให้ด้วย เพราะฉะนั้นในกลุ่มเนี่ยครบทั้งหมดเลยนะคะ ทั้ง 4 วิชาคุณครูสามารถอ่านทบทวนได้ เอกสารสรุปแยกให้ชัดเจน แล้วก็มีข้อสอบแต่ละบทให้ด้วยนะคะ คุ้มแน่นอนในราคาแค่ 259 บาท แล้วก็เป็นกลุ่มที่ตลอดชีพนะคะ ก็มีสิทธิพิเศษก็คือสามารถเข้ากลุ่มครูผู้ช่วยได้ โดยกลุ่มครูผู้ช่วยเนี่ยก็จะเป็นข้อสอบจริงที่เคยที่สอบมาแต่ละปีเนี่ยก็จะลงให้ แต่ว่าตอนนี้ยังลงภาษาไทยอยู่อีก <laughs> วิชาอื่นเดี๋ยวจะตามมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจกลุ่มติวใบประกอบวิชาชีพครูเนาะ สามารถทักแชทเพจมาที่เพจกว่าจะได้ใบประกอบวิชาชีพถูกครูนะคะ เดี๋ยวน้ำจะแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิป YouTube นะคะ คุณครูสามารถกดเข้าไป ตามลิงก์ได้เลยเพื่อศึกษารายละเอียดนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาติวข้อสอบให้นะ เอาข้อสอบมาฝากกัน จะเป็นเรื่องอะไรนั้นอย่าลืมกดติดตามนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ